โอเคครับผม วันนี้ก็สวัสดีกับ เฟซโฟรีนะครับ เจอกับเฟซโฟรีหรือว่าในเกมคือเมทากอสนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาเข้าเกมเซเว่นไนท์กัน เป็นภาคที่สามแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบ โอเค รอแป๊บหนึ่ง โอเค เข้าเกมกันเลย อาจจะมีเสียงเพลงดอกหูหน่อยนะครับ โอเค อืม ห้องกัน หรือเปล่า ไม่ใช่ ก็ตอบใหม่ <laughs> ยังมีค้าก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมห้าดาว อืม อันนี้คือการกำจัด monster ผจญภัย หนึ่งพันสองร้อยตัว อีกยาวไกลเลย ยินเนียน จักรพรรดิตะวันตกเคลียร์ อยากได้ โอเคครับผม แล้วก็จะไปดูแพ็กกันเลยพี่รามวันนี้ตอบอะไร
ไม่รู้
ไปตอบหนึ่งไปแล้ว
พี่ตอบ
ไม่ใช่
ใช่ พี่ตอบสี่ไปแล้วไม่ใช่ หรือสองหรือสาม วัดใจเลยเฟสไม่ได้อะไร พี่ออก
เฟลสาม
เพื่อสอง
โอเค เดี๋ยวเราวัดใจกันนะครับผม สามเว้ยสามยังยังยัง เย่อันสาม ตอบสามครับวันนี้ตอบสาม โอเคครับผม เอาอีกแล้ว ผมให้ดูรหัสพี่ผมนะครับ โคตรโหดเลย ข้ามชีวิต พี่รามอันเนี้ยมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
อยู่ นะ ไม่ได้แค่สักเสี้ยว จนวัน
หาไม่เจอเลย มันสีม่วง
พี่เหรอวะ
ผมไม่เคยเจอนะเมื่อตอนนั้นอะ โอเคครับผมก็ นี่เลยห้าดาวที่เราลงอยู่นะครับเนี่ย อดีตนะอดีต จังโหดจังโหด อืมค่าพลัง อืม อืม เออของพยัคฆ์เมฆค่ะ พี่น้ำอันนี้มันเป็นอาวุธป้องกันเหรอ
โจมตี
อันเนี้ยมันใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้เหรอ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเอ่อ The war just do what the เอ๊ะ เอ๊ะ Awake up awake. <laughs> I will show you the power that done right. เราสายโหดแต่ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ พลังชีวิตนะครับผม นี่อันนี้คือ นี่ครับไม่ทำให้ช็อตนะครับ ผมชอบคอตูมอันนี้มากเลย <laughs> ชิคชี่เลยดี <laughs> เอ่อ ค่าชีวิตเหรอครับ ใส่ให้เอสปาร์ตาดีกว่า เออช่องแรกช่องสองเดี๋ยวนะ อันนี้เป็น เออใส่ช่องแรกดีกว่า เดี๋ยว เรียบร้อย อืม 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 เยี่ยมมาก ซุนหงอคงก็ซุนหงอคง โอเค เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวผมไปดูละพี่ผม พี่ <gasps> ราม ไปเรียก เย้คามา Yes ได้คามาอีกแล้วครับ ผมได้คามาอีกแล้ว Yeah เก็บเวล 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 ขามานะผม โหดอ่ะจะแค่ได้มาเฉยเลย โอ้ยหาลาวเก็บมาติด อย่าเกิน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  ป้าผมผมเยี่ยมนะผมเยี่ยม บอสบอสทีบูท เอาหกดาวลงด้วยดีกว่า เอาแทโอลงด้วย โอเค ไปเริ่มกันเลย ทีนี้เจอไอรินเหรอให้ รับไปซะ จุดจบของเจ้า อืมทำไมอันนี้ไม่ใช่อันสุดท้ายล่ะครับ แทโอผมนี่อย่างโหดเลย อืมอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับ เบื่อมากเบื่อมาก สามตัวครับสามตัว บอสตายไหมบอสบอสไม่ตายครับโอ้โห โคตรแท้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะใกล้จบแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เดี๋ยวใกล้จบแล้วด้วย เวลขึ้นยากนะครับด่านนี้บอกเลย มันต้องเป็นด่านเกาะเสี้ยวพระจันทร์หรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปดูให้ เนี่ย เป็นเกาะนี้ครับ เกาะแสงจันทร์ครับ อันนี้นะครับผม ให้เวลดีมากครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ